คุณผู้ฟังครับ ผมอยากให้คุณลองนึกย้อนดูนะครับ ว่าช่วงหลังๆมานี้ คุณเริ่มมีอาการที่น่ากังวลเหล่านี้บ้างไหม เช่น เริ่มจำชื่อคนสำคัญไม่ได้ทันที ต้องนึกนานขึ้นกว่าปกติ หรือบางทีอาจจะลืมว่าตัวเองวางกุญแจรถ หรือแว่นตาไว้ที่ไหน ทั้งๆที่เพิ่งวางไปเมื่อกี้ อาการเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความเหนื่อยล้า หรือความเครียดเท่านั้นนะครับ แต่อาจเป็นสัญญาณเริ่มต้นของวิกฤตความเสื่อมของสมองที่คุกคามผู้สูงอายุจำนวนมาก และที่น่ากลัวที่สุดคือการพัฒนาไปสู่โรคที่หลายคนหวาดกลัว นั่นคือโรคอัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์สครับ โรคอัลไซเมอร์ไม่ใช่แค่การลืมนะครับ แต่มันคือการที่เซลล์สมองของเราค่อยๆ ถูกทำลายอย่างช้าๆ ซึ่งการทำลายนี้ส่วนหนึ่งเกิดจากการสะสมของโปรตีนผิดปกติที่เรียกว่า beta amyloid plaque และที่สำคัญคือการอักเสบเรื้อรัง chronic inflammation ในสมองครับ ฟังดูน่ากลัวใช่ไหมครับ แต่ความจริงที่น่าทึ่งคือ เราสามารถใช้อาหารในการสร้างเกราะป้องกัน และชะลอความเสียหายนี้ได้ครับ ทำไมเราถึงต้องมาพูดถึงเรื่องไขมันในการบำรุงสมองล่ะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าไขมันเป็นตัวร้าย แต่ความจริงที่นักประสาทวิทยาทั่วโลกยอมรับก็คือ สมองของเราประกอบด้วยไขมันมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ และไขมันชนิดที่สำคัญที่สุด และเปรียบเสมือนอิฐที่แข็งแกร่งที่สุดในการสร้างเซลล์สมอง และเยื่อหุ้มเซลล์ประสาท ก็คือโอเมก้า สาม ครับ โอเมก้า สาม ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดต่อสมองมีอยู่ สอง ชนิดหลัก คือ ดี เอช เอ Docosahexaenoic Acid และ อี พี เอ Eicosapentaenoic Acid ครับ ลองจินตนาการถึง ดี เอช เอ นะครับ มันไม่ได้เป็นแค่ส่วนประกอบธรรมดา แต่มันคือผู้รักษาการอักเสบตัวหลักในสมองของเราครับ เมื่อมีการอักเสบเกิดขึ้นจากอนุมูลอิสระ หรือมีการสะสมของโปรตีน beta amyloid plaque เจ้า ดี เอช เอ นี่แหละครับ ที่จะเข้าไปช่วยลดการอักเสบลงอย่างทนพลัง ป้องกันไม่ให้เซลล์ประสาทถูกทำลาย และช่วยให้การสื่อสารระหว่างเซลล์สมองเป็นไปอย่างราบรื่นครับ การที่เราทานอาหารที่มี ดี เอช เอ สูงอย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นการซ่อมแซม และบำรุงรักษาสมองของเราอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้สมองทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดในวัย หกสิบ plus ครับ ร่างกายของเรานั้นไม่สามารถสร้าง ดี เอช เอ และ อี พี เอ ได้เองในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของสมองนะครับ เราจึงจำเป็นต้องได้รับจากอาหารเท่านั้น และแหล่งอาหารที่ดีที่สุด และมีปริมาณเข้มข้นที่สุด ก็คือปลาทะเลน้ำลึกบางชนิดครับ การเลือกชนิดปลาที่ถูกต้องจึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง เพราะปลาแต่ละชนิดมีปริมาณ ดี เอช เอ อี พี เอ ไม่เท่ากัน และบางชนิดก็อาจมีความเสี่ยงเรื่องสารพิษที่คุณต้องระวังด้วยครับ การที่เราจะมาเปิดเผย สาม สุดยอดปลาที่มีโอเมก้า สาม สูง และมีความปลอดภัยในการบริโภค จึงเป็นความรู้ที่คุณไม่ควรพลาดเลยครับ การที่คุณรู้ข้อมูลนี้จะช่วยให้คุณเลือกซื้อปลาได้ถูกต้อง ไม่ต้องเสียเงินซื้ออาหารเสริมที่ไม่จำเป็น และสามารถสร้างเกราะป้องกันสมองให้ตัวเองและคนที่คุณรักได้ยั่งยืนครับ ถ้าคุณพร้อมแล้วที่จะไขความลับของไขมันดี และเรียนรู้ว่าปลาชนิดไหนคือสุดยอดอาหารบำรุงสมองที่แท้จริง ผมขอให้คุณช่วยสนับสนุนช่องของเรา โดยการกดไลค์คลิปนี้ให้เต็มที่เลยนะครับ การกดไลค์ของคุณจะเป็นสัญญาณบอกว่าคุณต้องการข้อมูลเชิงลึกด้านโภชนาการสมองแบบนี้อีกครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดว่าปลาสามชนิดนั้นมีอะไรบ้าง และมีข้อควรระวังเรื่องสารปรอทอย่างไร ขอให้คุณช่วยกดติดตาม subscribe ช่องของเราไว้ตอนนี้เลยนะครับ และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อให้คุณได้เป็นคนแรกที่ได้รู้เคล็ดลับสำคัญในการรักษาความทรงจำที่ล้ำค่าของคุณไว้ครับ ใครที่กดแล้วผมขอขอบคุณจากใจจริงครับ เราจะไปดูกันต่อในบทที่ สอง ว่า สาม สุดยอดปลาที่อุดมไปด้วย ดี เอช เอ อี พี เอ สูงสุดนั้น คือปลาอะไรบ้างครับ เรามาเริ่มต้นกันที่หลักเกณฑ์การคัดเลือกปลาก่อนนะครับ การเลือกปลาเพื่อบำรุงสมองที่ดีที่สุด จะต้องผ่านเกณฑ์สำคัญ สอง ข้อ คือ ข้อแรก ต้องมีปริมาณ ดี เอช เอ และ อี พี เอ สูง และข้อที่ สอง ต้องมีระดับสารปรอท เมอร์คิวรี หรือโลหะหนักต่ำ เพื่อให้เราได้ประโยชน์เต็มที่ โดยไม่ได้รับสารพิษที่ทำลายระบบประสาทแถมมาด้วยครับ สุดยอดปลาอันดับหนึ่ง ราชาแห่งโอเมก้า สาม ปลาชนิดนี้เป็นที่รู้จักกันดีทั่วโลก และถูกยกให้เป็นปลาที่มีโอเมก้า สาม สูงที่สุดชนิดหนึ่ง นั่นคือปลาแซลมอนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปลาแซลมอนธรรมชาติ Wild Caught Salmon ซึ่งมีปริมาณ ดี เอช เอ และ อี พี เอ สูงมาก เฉลี่ยแล้วปลาแซลมอนประมาณ หนึ่งร้อย กรัม สามารถให้โอเมก้า สาม รวมสูงกว่า สองพัน มิลลิกรัมเลยทีเดียวครับ ปริมาณที่สูงขนาดนี้ถือว่าเพียงพอต่อความต้องการของสมองในการต้านการอักเสบ และการเสื่อมของเซลล์ประสาทได้อย่างยอดเยี่ยมครับ นอกจากนี้ปลาแซลมอนยังมีสารแอสตาแซนทิน แอสตาแซนทิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ทำให้เนื้อปลามีสีชมพู ซึ่งสารตัวนี้ก็ช่วยปกป้องเซลล์สมองจากการถูกทำลายได้อีกชั้นหนึ่งครับ หากคุณกำลังมองหาปลาที่ให้ ดี เอช เอ และ อี พี เอ สูงสุด และปลอดภัย ปลาแซลมอนคือตัวเลือกที่คุณควรลงทุนครับ สุดยอดปลาอันดับสอง ปลาไทยพื้นบ้านที่หาได้ง่ายและมีคุณค่าสูง ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาปลาจากต่างประเทศเสมอไปนะครับ ปลาชนิดนี้เป็นปลาพื้นบ้านที่คนไทยคุ้นเคย และหาซื้อได้ง่ายตามตลาดทั่วไป แถมราคายังไม่แพงด้วย นั่นก็คือปลาทูครับ โดยเฉพาะปลาทูจากอ่าวไทยที่จับได้ตามธรรมชาติ ปลาทูถือเป็นปลาขนาดเล็กที่มีโอเมก้า สาม สูงมาก เทียบเท่ากับปลาซาดีนเลยครับ ปลาทู หนึ่งร้อย กรัม ให้ ดี เอช เอ และ อี พี เอ รวมสูงถึง หนึ่งพัน ถึง สองพัน มิลลิกรัม ซึ่งถือว่าอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมมาก และด้วยความที่เป็นปลาขนาดเล็ก มีอายุสั้น ความเสี่ยงในการสะสมสารปรอทจึงต่ำมากครับ การทานปลานึ่งหรือปลาทูย่าง สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง จึงเป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดและประหยัดที่สุดในการบำรุงสมองสำหรับผู้สูงอายุครับ นอกจากปลาทูแล้ว ปลาสำลีหรือปลากระพงที่มีขนาดไม่ใหญ่จนเกินไป ก็เป็นทางเลือกที่ดีรองลงมาครับ สุดยอดปลาอันดับ สาม ทางเลือกที่ต้องเลือกให้เป็น ปลาชนิดสุดท้ายที่เราแนะนำคือปลาที่ได้รับความนิยมสูง แต่คุณต้องเลือกชนิดและขนาดให้เป็น นั่นคือปลาทูน่าครับ แม้ว่าปลาทูน่าจะมีโอเมก้า สาม สูง แต่ความเสี่ยงในการสะสมสารปรอทก็สูงตามขนาดของตัวปลาด้วยครับ ดังนั้นหากคุณจะเลือกทานปลาทูน่า ควรเลือกทานปลาทูน่ากระป๋องชนิด light tuna ที่ทำจากปลาทูน่าขนาดเล็ก เช่น skipjack tuna ซึ่งมีความเสี่ยงสารปรอทต่ำกว่าปลาทูน่าขนาดใหญ่มากครับ หรือเลือกทานปลาแมคเคอเรลที่มีขนาดเล็กกว่า และมีโอเมก้า สาม สูงใกล้เคียงกันครับ การทานปลาทูน่าจึงควรจำกัดปริมาณ และเน้นที่ปลาขนาดเล็ก เพื่อความปลอดภัยของสมองในระยะยาวครับ การทานปลาเหล่านี้อย่างสม่ำเสมอ คือการรับประกันว่าสมองของคุณจะได้รับอาหารที่จำเป็นต่อการทำงาน และการป้องกันความเสื่อมอย่างเพียงพอครับ นี่คือการลงทุนในสุขภาพสมองที่คุ้มค่าที่สุดในวัย หกสิบ plus ครับ และถ้าคุณเห็นว่าข้อมูลการจัดอันดับปลา สาม ชนิดนี้ มีประโยชน์ต่อการดูแลสุขภาพสมองของคุณ ผมขอให้คุณช่วยคอมเมนต์ด้วยคำว่า ปลาคืออาหารสมอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาด ข้อควรระวังสำคัญเรื่องสารปรอท และวิธีปรุงปลาที่ถูกต้องเพื่อรักษาโอเมก้า สาม ขอให้คุณช่วยกดติดตาม subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เราจะไปต่อกันที่บทที่ สาม ซึ่งเป็นเรื่องของความปลอดภัยในการทานปลาที่คุณต้องรู้ครับ คุณผู้ชมต้องเข้าใจกลไกของการสะสมสารปรอทก่อนนะครับ ว่าสารปรอทที่ปนเปื้อนในทะเลจะถูกดูดซึมเข้าไปในสัตว์น้ำขนาดเล็กก่อน จากนั้นเมื่อปลาขนาดกลางกินปลาขนาดเล็ก และปลาขนาดใหญ่กินปลาขนาดกลาง สารปรอทก็จะสะสมและเพิ่มความเข้มข้นขึ้นไปเรื่อยๆ ตามห่วงโซ่อาหารครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่เรียกว่า bioaccumulation ครับ นั่นหมายความว่าปลาที่มีขนาดใหญ่ มีอายุยืนยาว และเป็นนักล่าที่อยู่สูงสุดของห่วงโซ่อาหาร มักจะเป็นปลาที่มีสารปรอทสะสมอยู่ในเนื้อเยื่อมากที่สุดครับ สารปรอทที่สะสมในรูปของเมทิลเมอร์คิวรี เมทิลเมอร์คิวรี เป็นสารพิษต่อระบบประสาทที่ร้ายแรงมาก และเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อสมองของผู้สูงอายุและสตรีมีครรภ์ครับ การได้รับสารปรอทในปริมาณสูงต่อเนื่อง สามารถนำไปสู่อาการชาตามร่างกาย ปัญหาการมองเห็น และที่สำคัญคือการทำลายเซลล์สมอง ซึ่งการเร่งให้เกิดความเสื่อมของระบบประสาทได้ครับ ดังนั้นเราจึงต้องมีกฎการเลือกปลาอย่างปลอดภัยที่ชัดเจนนะครับ นั่นคือกฎข้อที่ หนึ่ง เลือกปลาตัวเล็ก ปลอดภัยกว่าปลาตัวใหญ่ครับ ปลาตัวเล็กและมีวงจรชีวิตสั้น เช่น ปลาทู ปลาซาดีน หรือปลาแมคเคอเรลขนาดเล็ก จะมีเวลาน้อยในการสะสมสารปรอท จึงจัดเป็นตัวเลือกที่ปลอดภัยที่สุด ที่คุณสามารถทานได้บ่อยครั้ง โดยไม่ต้องกังวลครับ กฎข้อที่ สอง หลีกเลี่ยงหรือจำกัดปลาใหญ่ที่เป็นนักล่า อย่างเช่น ปลาดาบ ปลากระทง หรือปลาฉลาม ซึ่งเป็นปลาที่ควรหลีกเลี่ยงเกือบทั้งหมดครับ ส่วนปลาอย่างปลาทูน่าที่เราพูดถึงในบทที่แล้ว แม้จะมีโอเมก้า สาม สูง แต่คุณก็ต้องเลือกทานทูน่ากระป๋องชนิดไลท์ทูน่าที่ทำจากปลาขนาดเล็กเท่านั้น และไม่ควรทานทุกวันเพื่อจำกัดปริมาณสารปรอทที่ได้ครับ นอกจากสารปรอทแล้ว อีกประเด็นที่คุณผู้ชมควรระวัง คือเรื่องของปลาเลี้ยงครับ แม้ว่าปลาเลี้ยงส่วนใหญ่จะมีความเสี่ยงสารปรอทต่ำกว่าปลาธรรมชาติ แต่คุณค่าทางโภชนาการก็อาจแตกต่างกันไปครับ คุณต้องใส่ใจว่าอาหารที่ใช้เลี้ยงปลานั้นมีคุณภาพดีหรือไม่ เพราะหากเลี้ยงด้วยอาหารที่ไม่ได้มาตรฐาน ปริมาณโอเมก้า สาม ดี เอช เอ อี พี เอ ในเนื้อปลาก็อาจจะลดลง และอาจมีปริมาณโอเมก้า หก ที่สูงเกินความจำเป็น ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดการอักเสบในร่างกายได้แทนครับ ดังนั้นการเลือกซื้อปลาควรเลือกจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ มีมาตรฐานและระบุแหล่งที่มาได้ชัดเจนครับ การให้ความรู้เรื่องปลาดีมีภัยนี้ ไม่ใช่ให้คุณกลัวการทานปลานะครับ แต่ให้คุณทานปลาได้ ฉลาดและปลอดภัยครับ การเลือกทานปลาตัวเล็กเป็นประจำ และจำกัดปริมาณการทานปลาใหญ่ คือวิธีที่ดีที่สุดในการได้รับประโยชน์สูงสุดจากโอเมก้า สาม โดยไม่นำสารพิษเข้าสู่ร่างกาย มาทำลายสมองที่เราพยายามจะปกป้องครับ ถ้าคุณเห็นว่าความรู้นี้ช่วยให้คุณเลือกซื้อปลาได้อย่างปลอดภัย และมั่นใจมากขึ้น ผมอยากจะขอให้คุณช่วยคอมเมนต์ด้วยคำว่า เลือกปลาตัวเล็กปลอดภัยกว่า เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดวิธีปรุงปลาที่ถูกต้อง ที่จะช่วยรักษาโอเมก้า สาม ไว้ให้เต็มที่ ขอให้คุณช่วยกดติดตาม subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เราจะไปต่อกันที่บทที่ สี่ ซึ่งจะเผยเคล็ดลับการปรุงและเวลาทานปลาที่ช่วยให้คุณค่าของโอเมก้า สาม ยังคงอยู่ครบถ้วนครับ เรามาเริ่มต้นที่หัวใจของเรื่องนี้เลยนะครับ นั่นคือการปรุงที่ไม่ทำลายโอเมก้า สาม ครับ คุณผู้ชมต้องเข้าใจว่า ดี เอช เอ และ อี พี เอ นั้นเป็นไขมันไม่อิ่มตัวเชิงซ้อนที่ไวต่อความร้อนสูงและระยะเวลานานมากๆครับ เมื่อไขมันเหล่านี้สัมผัสกับความร้อนจัดๆเป็นเวลานาน มันจะเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันซึ่งทำให้ไขมันดีสลายตัวไป เป็นสารที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย หรืออาจกลายเป็นอนุมูลอิสระที่เร่งการอักเสบได้อีกด้วยครับ ดังนั้นวิธีปรุงที่ดีที่สุดที่เราแนะนำสำหรับการรักษาโอเมก้า สาม ในเนื้อปลาไว้ให้มากที่สุด คือการใช้ความร้อนต่ำถึงปานกลาง และจำกัดระยะเวลาการปรุงครับ วิธีแรกคือการนึ่งครับ เช่น การนึ่งปลาทู นึ่งปลากระพง หรือการทำปลาแซลมอนนึ่งมะนาว การนึ่งจะทำให้ปลาได้รับความร้อนอย่างทั่วถึง และนุ่มนวล โดยไม่สัมผัสกับน้ำมันที่ร้อนจัดโดยตรง ซึ่งเป็นวิธีที่รักษาคุณค่าของโอเมก้า สาม ไว้ได้ดีที่สุดครับ วิธีที่ สอง คือการอบครับ การอบในเตาอบที่อุณหภูมิไม่สูงจนเกินไป และห่อปลาด้วยฟอยล์หรือใบตองก็เป็นอีกทางเลือกที่ดีครับ และวิธีที่ สาม คือการต้มกลาซุป เช่น ต้มยำปลาหรือแกงส้ม การทำซุปที่ความร้อนไม่สูงจนเกินไป ก็จะช่วยรักษาคุณค่าไว้ได้ดีเช่นกันครับ ส่วนวิธีการปรุงที่ควรเลี่ยงมากที่สุด คือการทอดปลาครับ การนำปลาลงทอดในน้ำมันที่ร้อนจัดเป็นเวลานาน แทบจะทำลายโอเมก้า สาม ในเนื้อปลาไปเกือบทั้งหมดครับ หากคุณต้องการทานปลาทอดจริง ๆ ควรทำเป็นครั้งคราว และใช้การทอดแบบน้ำมันน้อย pan fry ในระยะเวลาสั้นๆ ครับ นอกจากนี้การย่างจนไหม้เกรียมก็ควรหลีกเลี่ยงเช่นกันนะครับ เพราะความเกรียมที่ผิวปลาเกิดจากการเผาไหม้ที่ความร้อนสูง ซึ่งไม่เพียงแต่ทำลายโอเมก้า สาม แต่ยังอาจเกิดสารก่อมะเร็งได้อีกด้วยครับ ถัดมาเราจะพูดถึงเรื่องการทานคู่กับอะไรครับ การทานปลาที่มีโอเมก้า สาม ควรทานร่วมกับสารอาหารที่ช่วยในการดูดซึมไขมันครับ คุณควรทานปลาคู่กับผักใบเขียว และไขมันดีจากแหล่งอื่น ๆ เช่น น้ำมันมะกอกหรืออะโวคาโดเล็กน้อย เพราะสารต้านอนุมูลอิสระในผักจะช่วยปกป้องโอเมก้า สาม ไม่ให้ถูกทำลายในร่างกาย และไขมันดีเล็กน้อย จะช่วยเพิ่มการดูดซึมของไขมันทั้งหมดในลำไส้ด้วยครับ นอกจากนี้การทานปลาเป็นประจำ สัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้ง คือกลยุทธ์ที่ดีกว่าการทานแค่ครั้งคราวครับ การทานอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ระดับ ดี เอช เอ อี พี เอ ในสมองและร่างกายคงที่ทำให้เกราะป้องกันสมองของคุณทำงานได้ตลอดเวลาครับ และสิ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือการได้รับ ดี เอช เอ อี พี เอ เพียงพอทุกวันครับ หากคุณรู้สึกว่าการทานปลา สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ยังไม่เพียงพอต่อปริมาณที่สมองต้องการ โดยเฉพาะในวันที่คุณทานปลาไม่ได้ การเสริมด้วยน้ำมันปลาคุณภาพสูงก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ แต่การเลือกน้ำมันปลาต้องดูที่ปริมาณ ดี เอช เอ อี พี เอ ต่อแคปซูลเป็นหลักนะครับ ไม่ใช่แค่ปริมาณรวมของน้ำมันปลาเท่านั้น การที่เราทานโอเมก้า สาม ที่มีคุณภาพและถูกวิธีอย่างต่อเนื่อง คือการแสดงความใส่ใจต่อสมองของเราอย่างแท้จริงครับ ถ้าคุณเห็นแล้วว่าการปรับวิธีปรุงอาหารเพียงเล็กน้อย สามารถรักษาสารอาหารสำคัญไว้ได้อย่างไร ผมอยากจะขอให้คุณช่วยคอมเมนต์ด้วยคำว่า นึ่ง อบ ต้ม คือทางออก เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับ และถ้าคุณไม่อยากพลาดทางเลือกของโอเมก้า สาม สำหรับผู้ที่ไม่ทานปลา และข้อสรุปสำคัญที่สุดในการป้องกันอัลไซเมอร์ ขอให้คุณช่วยกดติดตาม subscribe ช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เราจะไปสรุปเคล็ดลับสำคัญที่สุดในการลงทุนเพื่อสุขภาพสมองในบทสุดท้ายครับ ผมเข้าใจดีครับว่าคุณผู้ชมบางท่านอาจจะไม่ทานปลาเลย หรืออาจจะมีปัญหาในการหาปลาที่มีคุณภาพมาทานได้สม่ำเสมอ ซึ่งนั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะพลาดโอกาสในการได้รับโอเมก้า สาม ที่จำเป็นต่อสมองนะครับ เรายังมีทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ไม่ทานปลา หรือผู้ที่ทานมังสวิรัติครับ แม้ว่า ดี เอช เอ และ อี พี เอ จะพบมากที่สุดในปลา แต่โอเมก้า สาม ยังสามารถพบได้ในพืชในรูปแบบของ เอ แอล เอ Alpha Linolenic Acid ครับ แหล่งสำคัญของ เอ แอล เอ ที่คุณสามารถหามาทานได้ง่ายๆ คือ น้ำมันเมล็ด flax flaxseed oil เมล็ดเจีย chia seeds และวอลนัทครับ อย่างไรก็ตาม สิ่งที่คุณต้องทราบก็คือ ร่างกายของเราจะต้องใช้เวลาและเอนไซม์ในการแปลง เอ แอล เอ ไปเป็น ดี เอช เอ และ อี พี เอ ที่สมองต้องการใช้งาน ซึ่งกระบวนการแปลงนี้อาจมีประสิทธิภาพไม่สูงนักครับ ดังนั้นสำหรับผู้ที่ทานปลาได้ไม่เพียงพอ และต้องการ ดี เอช เอ และ อี พี เอ ที่ออกฤทธิ์ได้ทันที ทางเลือกที่ดีที่สุดที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ น้ำมันสาหร่าย Algae Oil ครับ สาหร่ายนี่แหละครับ คือแหล่งกำเนิดที่แท้จริงของ ดี เอช เอ ที่ปลาทะเลกินเข้าไปครับ น้ำมันสาหร่ายจึงเป็นแหล่ง ดี เอช เอ บริสุทธิ์ ปลอดภัยจากสารปรอท และเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่ทานมังสวิรัติครับ ถัดมาเราจะพูดถึงเรื่องอาหารเสริมโอเมก้า สาม น้ำมันปลาสำหรับผู้ที่ทานปลาไม่เพียงพอครับ หากคุณตัดสินใจเลือกใช้อาหารเสริม โปรดจำกฎข้อเดียวที่สำคัญที่สุดในการเลือกซื้อนะครับ นั่นคือ อย่าดูที่ปริมาณน้ำมันปลารวม แต่ให้ดูที่ปริมาณ ดี เอช เอ และ อี พี เอ ที่ระบุต่อแคปซูลเท่านั้นครับ คุณควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีปริมาณ ดี เอช เอ และ อี พี เอ รวมกันสูง เช่น ห้าร้อย มิลลิกรัมขึ้นไปต่อแคปซูล และเลือกผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการรับรองว่าปราศจากสารปรอทและโลหะหนัก Purified Tested ครับ การทานอาหารเสริมคุณภาพต่ำที่มีปริมาณโอเมก้า สาม น้อย หรือมีสารปรอทปนเปื้อนนั้น เป็นการเสียเงินเปล่า และเสี่ยงอันตรายต่อสุขภาพสมองนะครับ และสุดท้ายนี้ครับคุณผู้ชมครับ การดูแลสมองที่ครบถ้วนสมบูรณ์นั้นไม่สามารถทำได้ด้วยอาหารอย่างเดียวครับ การทานโอเมก้า สาม ต้องควบคู่ไปกับการออกกำลังกายและการฝึกสมองครับ การออกกำลังกายเบาๆ เช่น การเดินเร็ว หรือการเต้นแอโรบิก จะช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงสมอง ทำให้สารอาหารต่างๆ รวมถึง ดี เอช เอ ถูกนำไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ และอย่าลืมฝึกสมองด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การอ่านหนังสือ การเล่นเกมปริศนา หรือการเข้าสังคม เพื่อให้เซลล์ประสาทเกิดการเชื่อมโยงกันอย่างสม่ำเสมอครับ การเลือกปลาที่ถูกต้องคือการลงทุนในสุขภาพสมองที่ดีที่สุด เพื่อป้องกันโรคอัลไซเมอร์ และรักษาความทรงจำที่สำคัญไว้ครับ การให้ความสำคัญกับอาหาร และการดูแลตัวเองอย่างยั่งยืน คือกุญแจสำคัญสู่การมีชีวิตที่เต็มไปด้วยคุณภาพ และความทรงจำที่ดีในวัยเกษียณครับ การเราได้ใช้ความรู้และเลือกสรรสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสมองของเราเองนั้น คือความรับผิดชอบและความรักที่เรามีต่อตัวเองอย่างแท้จริงครับ ถ้าคุณเห็นว่าความรู้นี้ช่วยให้คุณได้เรียนรู้ทางเลือกของโอเมก้า สาม ที่ครบถ้วน และเป็นแผนการดูแลสมองที่สมบูรณ์ ผมอยากจะขอให้คุณช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่า สมองดี ชีวิตดี เพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตเนื้อหาเชิงลึกแบบนี้ต่อไป และขอให้คุณช่วยกดแชร์ แชร์คลิปนี้ออกไปให้คนที่คุณรักที่กำลังมองหาวิธีป้องกันโรคอัลไซเมอร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามจนจบครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ใส่ใจสุขภาพสมองทุกท่านครับ โดยเฉพาะท่านที่เริ่มรู้สึกว่าความทรงจำระยะสั้น เริ่มถดถอย หรือมีญาติพี่น้องที่กำลังเผชิญกับโรคอัลไซเมอร์นะครับ ผมขอถามอย่างตรงไปตรงมาว่า คุณมั่นใจแค่ไหนว่าอาหารที่คุณทานอยู่ทุกวันนี้กำลังช่วยปกป้องสมองจากความเสื่อม นี่คือคำถามสำคัญครับ เพราะความจริงที่น่าตกใจคือ สมองของเราประกอบด้วยไขมันถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์และเมื่อเราอายุมากขึ้น เซลล์สมองก็จะเสื่อมและเกิดการอักเสบ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่นำไปสู่โรคอัลไซเมอร์ครับ เราจึงต้องหาไขมันดีที่เปรียบเสมือนเกราะป้องกันให้กับสมองของเราครับ ไขมันดีที่เรากำลังจะพูดถึง และเป็นพระเอกของเราในวันนี้ก็คือโอเมก้า สาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดี เอช เอ Docosahexaenoic Acid ครับ เจ้า ดี เอช เอ นี่แหละครับ คือสุดยอดสารต้านการอักเสบในสมอง ที่ช่วยลดการสะสมของโปรตีนผิดปกติ ที่ทำลายเซลล์ประสาท และช่วยรักษาความทรงจำที่ล้ำค่าของคุณไว้ครับ แต่ปัญหาคือร่างกายเราสร้าง ดี เอช เอ ได้ไม่พอ และเราต้องได้รับจากแหล่งอาหารภายนอกเท่านั้นครับ แล้วแหล่งอาหารที่ดีที่สุด ปลอดภัยที่สุด และมี ดี เอช เอ เข้มข้นที่สุดคืออะไรกันล่ะครับคำตอบคือ ปลาทะเลครับ ในคลิปนี้เราจะมาเปิดเผยรายชื่อ สาม สุดยอดปลาที่นักโภชนาการแนะนำว่ามี ดี เอช เอ และ อี พี เอ สูงที่สุด และช่วยบำรุงสมองต้านความจำเสื่อมได้ดีที่สุดครับ แต่การรู้แค่ชื่อปลาอาจไม่เพียงพอครับ เราจะเจาะลึกถึงข้อควรระวังสำคัญที่สุดที่คุณต้องรู้ นั่นคือเรื่องของสารปรอทในปลาใหญ่ ซึ่งเป็นภัยเงียบที่อาจทำลายสมองที่คุณพยายามจะปกป้องครับ เราจะบอกวิธีเลือกซื้อปลาตัวเล็กที่ปลอดภัย และคุ้มค่าที่สุดครับ ที่สำคัญกว่านั้นเราจะให้สูตรลับการปรุงที่ช่วยรักษาโอเมก้า สาม ไว้ให้ครบถ้วนที่สุด เพราะถ้าปรุงผิดวิธี ไขมันดีเหล่านี้ก็จะสลายตัวไปหมดครับ และสำหรับผู้ที่ไม่ทานปลา เราก็มีทางเลือกของอาหารเสริมและพืชที่มีประสิทธิภาพไม่แพ้กันมาแนะนำครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะลงทุนในความทรงจำที่ดีไปอีกหลายสิบปี ผมขอให้คุณช่วยกดไลค์ไลค์คลิปนี้เลยนะครับ และกดติดตาม subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อให้สมองของคุณไม่พลาดข้อมูลสำคัญที่ช่วยรักษาความทรงจำที่สำคัญของคุณไว้ครับ ครับ เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของคลิป ความจำเสื่อม สาม สุดยอดปลา โอเมก้า สาม บำรุงสมองต้านอัลไซเมอร์ กันแล้วนะครับ ผมต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านจากใจจริง ที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพสมอง และอยู่ฟังข้อมูลเชิงลึกทั้งหมดที่เราได้นำเสนอมาจนจบครับ การที่คุณตัดสินใจลงทุนในความรู้เรื่องโอเมก้า สาม การเลือกปลาที่ถูกต้อง และการทำความเข้าใจเรื่องสารปรอท ถือเป็นก้าวที่สำคัญ และทรงพลังที่สุดในการป้องกันโรคอัลไซเมอร์ และรักษาความทรงจำที่ล้ำค่าของคุณไว้ครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า องค์ความรู้ทั้งหมดนี้จะช่วยให้คุณสามารถเลือกซื้อ และปรุงปลาได้อย่างมั่นใจ ได้รับ ดี เอช เอ และ อี พี เอ อย่างเพียงพอ และสร้างเกราะป้องกันให้กับเซลล์สมองได้อย่างยั่งยืนครับ สิ่งที่ผมอยากให้คุณย้ำเตือนตัวเอง และนำไปปฏิบัติทันทีหลังจากดูคลิปนี้จบก็คือ หลักปฏิบัติ สาม ข้อเพื่อสุขภาพสมองครับ นั่นคือ หนึ่ง เลือกปลาตัวเล็กเสมอครับ เน้นปลาอย่างปลาทู หรือปลาแซลมอนธรรมชาติ เพื่อให้ได้โอเมก้า สาม สูงสุด โดยมีความเสี่ยงสารปรอทต่ำที่สุด สอง ใช้ความร้อนต่ำในการปรุงครับ จำไว้ว่าการนึ่ง การอบ หรือการต้ม คือวิธีที่ดีที่สุดในการรักษา ดี เอช เอ และ อี พี เอ ไว้ ไม่ให้สลายไปกับความร้อน และ สาม อย่าลืมทานอย่างสม่ำเสมอครับ การทานปลา สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ หรือการเสริมด้วยน้ำมันสาหร่าย น้ำมันปลาคุณภาพสูง คือการรับประกันว่าสมองของคุณได้รับอาหารที่จำเป็นตลอดเวลาครับ ที่สำคัญที่สุดคือ โปรดอย่าลืมว่าอาหารที่ดีที่สุดต้องทำงานร่วมกับการใช้สมองครับ การทานโอเมก้า สาม ที่ช่วยให้เซลล์สมองแข็งแรง ต้องควบคู่ไปกับการฝึกสมอง Brain Training การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และการเข้าสังคมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยงของเซลล์ประสาทตลอดเวลาครับ หากคุณเห็นว่าความรู้นี้มีประโยชน์ต่อคุณและคนที่คุณรัก ผมขอให้คุณช่วยตอบแทนความตั้งใจของทีมงาน ด้วยการกดไลค์ไลค์คลิปนี้ให้เต็มที่เลยนะครับ และถ้าคุณเห็นว่าความรู้นี้มีคุณค่าต่อการป้องกันโรคอัลไซเมอร์ ขอให้คุณช่วยกดแชร์ แชร์คลิปนี้ออกไปให้ผู้สูงอายุและครอบครัวของเขาได้รู้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามจนจบ ขอให้คุณมีวันที่เต็มไปด้วยความทรงจำที่ดีครับ